สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกับแกงอ่อมและรายการ Well Life อายุยืนอยู่ดีมีสุข ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม รายการของเรานะครับอยากให้คุณผู้ฟังอยู่ดีมีสุขสุขภาพดีแบบองค์รวมนะครับ เราเน้นย้ำเรื่องของสาระความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเสริมสุขภาพทางกาย เรื่องของอารมณ์ เรื่องของชุมชนสังคมทำอย่างไรเราจะได้มีความผูกพันมีความใกล้ชิด และรู้จักมักจี ใช้ชีวิตร่วมกับคนในชุมชนมากยิ่งขึ้นทำอย่างไรเราจะสามารถที่จะรู้จักตัวตนของเรา แล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เราให้คุณค่า สิ่งที่เราตั้งเป็นเป้าประสงค์เป้าหมายของชีวิต อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้ใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับเป้าประสงค์ของชีวิตนะครับ อยู่อย่างมีความสุข และที่สำคัญเราเน้นย้ำถึงความอยู่ดีมีสุขที่ต้องพึ่งพิงกับสภาพแวดล้อมที่ดี ไม่มีมลพิษ หรือถ้ามีก็ต้องจัดการให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดนะครับ วันนี้ชวนคุณผู้ฟังพูดคุยถึงการดูแลคุณพ่อคุณแม่ในวัยสูงอายุ ซึ่งประเทศไทยของเรานะครับ มีผู้สูงอายุอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ เข้าสู่สังคมสูงวัยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อย่างแกงอ่อมเนี่ยก็จะมีคุณแม่ที่เป็นผู้สูงอายุอายุ 60 กว่านะครับ ซึ่งท่านก็ยังแข็งแรงดีอยู่ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีลูกหลานมีคนที่อยู่ใกล้ชิดเป็นคนที่คอยดูแลนะครับ กิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหาร เรื่องของการใช้ชีวิตการเดินทาง การขับรถมอเตอร์ไซค์ไปทำกิจกรรม ไปหาเพื่อน ไปทำบุญที่วัด หรือแม้กระทั่งกิจวัตรประจำวันที่ต้องไปออกกำลังกาย ที่ต้องมีการปลูกผัก การใช้ห้องน้ำ หรือเวลาที่ต้องการทำอาหารการเข้าครัว กิจกรรมอะไรก็ตามแต่ที่ผู้สูงอายุเคยทำได้ในสมัยก่อน ก็อาจจะเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคเมื่อเกิดอายุมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ลูกๆนะฮะอย่างผมเนี่ยก็ต้องพยายามทำความเข้าใจ แล้วก็พยายามปรับอารมณ์เป็นอย่างยิ่งเวลาที่คุยกับคุณแม่แล้วบางครั้งเนี่ยท่านก็อาจจะไม่เข้าใจหรือบางครั้งเนี่ยเราเองอ่ะไม่พยายามเข้าใจ สิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสาร บางอย่างเขาก็ไม่สามารถจะตอบได้ บางอย่างเขาไม่สามารถจะเขียนได้อธิบายได้ ดังนั้น บางครั้งเนี่ยเราในฐานะที่เป็นลูกแล้วก็เป็นคนที่ต้องอยู่ใกล้ชิดกับผู้สูงอายุ จึงจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็พยายามที่จะปรับเข้าหาผู้สูงอายุให้ใกล้ชิด แล้วก็ให้เข้าอกเข้าใจ แล้วก็พยายามหาทางออกด้วยกันนะครับ วันนี้อยากจะชวนคุยการดูแลผู้สูงอายุที่เกี่ยวข้องกับกิจวัตรประจำวันจะเป็นอะไรนั้น ช่วงหน้ากลับมาพบกับแกงอ่อมในรายการ Well Life สักครู่เดียวครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 กับรายการ Well Life อยู่กับแกงอ่อมนะครับ รายการ Well Life อยู่ดีมีสุขอายุยืนนะครับ1ทุ่มถึง3ทุ่ม Well Life ต้องการให้คุณผู้ฟังได้รับสาระความรู้ที่จะสามารถนำไปใช้กับตัวเองได้ แล้วก็ดูแลผู้อื่น ถ้าเผื่อคุณผู้ฟังยังอยู่ในวัยรุ่นวัยกลางคนนะครับ ก็อยากจะให้ดูแลตัวเองให้สุขภาพดีแบบองค์รวม ซึ่งก็อาจจะเกิดจากการออกกำลังกาย การได้ใช้ชีวิตกับบุคคลอันเป็นที่รัก การได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีทำให้จิตใจเบิกบานมีความสุขนะครับ หรือถ้าหากคุณมีครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุมีปู่ย่าตายายนะครับ สิ่งที่แกงอ่อมนำมาพูดก็จะสามารถนำไปเป็นเกร็ดเล็กน้อยในการที่จะดูแลท่านได้นะครับ ซึ่งกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ นับวันก็ยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วปัจจุบันก็มีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้สูงอายุ การจัดกิจกรรมท่องเที่ยว การจัดกิจกรรมงานอดิเรก มีคอร์ส มีเวิร์กช็อปสำหรับผู้สูงอายุมากมายในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะครับ แต่ว่า ไม่ว่าจะมีคอร์สหรือว่ามีแหล่งท่องเที่ยว หรือว่ามีคนดูแลผู้สูงอายุมากเพียงใดก็ตามนะฮะ สิ่งสำคัญที่ผู้สูงอายุมักจะต้องการแล้วก็เป็นสิ่งที่ ขาดในสังคมเมือง โดยเฉพาะคนที่จำเป็นจะต้องไปทำงานตั้งแต่เช้า แล้วก็ด้วยภารกิจก็จะมีความกดดันมีความเครียด จนทำให้ไม่มีเวลาที่จะอยู่กับผู้สูงอายุครอบครัวของตนเองนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ฟังนะครับ ได้สำรวจได้ใช้เวลา ได้มีโอกาส สืบเสาะทำความเข้าใจนะฮะวิถีชีวิตของผู้สูงอายุที่เป็นญาติของคุณผู้ฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย สิ่งหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ ลองใช้เวลาวันหยุดสุดสัปดาห์หรือว่าเวลาที่เรามาเยี่ยมบ้านนะครับ จดบันทึกแล้วก็เฝ้าสังเกตแบบห่างๆแล้วก็อย่าให้เขารู้ตัวนะครับ สังเกตวิถีชีวิตตั้งแต่ตื่นเช้าตรู่เลยนะครับ ว่าเขาตื่นกี่โมง ตื่นแล้วสิ่งแรกที่เขาทำคืออะไรบ้าง หลังจากนั้นเราก็จดบันทึก ตั้งแต่เช้าจรดเย็นจนกระทั่งท่านนอน ตอนนอนเนี่ยก็อาจจะมีการไปสังเกตถึงวิธีการนอนถึงสภาวะการนอน มีความผิดปกติเกิดขึ้นระหว่างการนอนหลับหรือไม่มีละเมอหรือว่ามีการกรนหรือว่ามีภาวะหยุดหายใจหายใจติดขัดระหว่างที่นอนหลับหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถจะสังเกตได้ แล้วช่วงระหว่างวันก็อาจจะสังเกตเรื่องของอาหารการกินว่าแต่ละมื้อท่านเตรียมอาหารยังไง หรือว่าอาหารแต่ละมื้อเนี่ยมีสารอาหาร มีพวกพืชผักปริมาณที่เพียงพอหรือไม่ หรือบางครั้งเนี่ยท่านจำเป็นที่จะต้องใช้อาหารอ่อน หรือกินอาหารที่เพิ่มวิตามินแร่ธาตุเพิ่มมากขึ้นกลางวันท่านนอนหลับ หรือว่าท่านงีบบ้างไหมหรือว่าท่านต้องทำงานหนักปลูกผักปลูกสวนทำนา หรือมีโอกาสที่จะได้ทำงานอดิเรก อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ วิถีชีวิตของผู้สูงอายุจะเป็นตัวบ่งบอกถึงสิ่งที่เราอาจจะต้องเข้าไปปรับเข้าไปแก้แล้วก็คอยเสนอทางเลือกให้กับท่านนะครับว่าถ้าหากท่านอยากจะมีสุขภาวะที่ดีแล้วเราจะสามารถช่วยดังได้อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อถึงการดูแลผู้สูงอายุให้เกิดความอยู่ดีมีสุขและอายุยืนครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับแกงอ่อมนะครับกับช่วงเวลาของรายการ Well Life 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม Entertain You by 666 Radio นะครับ Well Life ต้องการจะให้คุณผู้ฟังได้มีสาระความรู้ที่จะนำไปใช้ประยุกต์ใช้ต่อยอดในวิถีชีวิตประจำวันนะครับเพราะว่าเรื่องของความอยู่ดีมีสุขเรื่องของคุณภาพชีวิตเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่คุณผู้ฟังอาจจะต้องให้น้ำหนักมากกว่าการที่เราสุขภาพดีไม่ต้องรักษาโรคเพราะการที่เราอยู่ดีมีสุขมี wellness นั้นเป็นสิ่งที่เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขสอดคล้องกับคุณค่าค่านิยมแล้วก็เป้าประสงค์ของชีวิตนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แกงอ่อมอยากจะเน้นย้ำแล้วก็ชวนคุณผู้ฟังได้คิดต่อยอดแล้วก็ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายของคนเราเนี่ยการไม่ได้ป่วยการไม่ต้องกินยาเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอเราอาจจะทำให้ชีวิตเรามีความอยู่ดีมีสุขได้มากกว่านั้นแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วก็สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการในชีวิตนะครับซึ่งวันนี้ชวนพูดคุยถึงประเด็น การสร้างความอยู่ดีมีสุขให้กับผู้สูงอายุโดยเฉพาะญาติคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายของเรานะครับซึ่งในช่วงที่แล้วนะครับแกงอ่อมก็ได้พูดคุยถึงเทคนิคในการที่จะต้องทำความเข้าใจนะครับเรื่องของ empathize นะก็คือเราจะต้องไปดูว่าคุณพ่อคุณแม่แต่ละวันเนี่ยท่านตื่นขึ้นมาท่านอาบน้ำท่านแปรงฟันท่านกินข้าวท่านดื่มอะไรบ้างหรือกิจวัตรประจำวันในช่วงสายท่านจะต้องไปออกกำลังกายต้องไปเจอเพื่อนต้องไปปลูกผัก หรือบางคนผู้สูงอายุที่อยู่ในเมืองเนี่ยถ้าอยู่ตามคอนโดมิเนียม ท่านจะใช้ชีวิตยังไงเมื่ออยู่ในคอนโดมิเนียมสูงจะต้องไป sport center หรือว่าท่านจะลงลิฟต์แล้วจะเดินทางยังไงต่อหรือเพื่อที่จะไปยังศูนย์ห้างสรรพสินค้าศูนย์พัฒนาตนเองหรือแม้กระทั่งไปดูหนังไปพบเพื่อนต่างๆเนี่ย สิ่งเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องมีการจดบันทึกแล้วก็มีการสังเกตอย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่าการทำความเข้าใจถึงความต้องการอย่างแท้จริงฮะของผู้สูงอายุในทุกชั่วโมงเนี่ยจะทำให้เราได้เห็นรายละเอียดปลีกย่อยว่าบางครั้งเนี่ย วิถีชีวิตที่เขากำลังมีอุปสรรคเกิดปัญหาอยู่เนี่ยมันเป็น pain point มันเป็นสิ่งที่เราสามารถจะพัฒนาให้ดีขึ้นได้ซึ่งเราอาจจะเรียกว่าเป็นนวัตกรรมสังคมเป็น Social Innovation ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากผู้สูงอายุอยู่บนตึกสูงคอนโดมิเนียมสูงประมาณสัก50ชั้นถ้าหากเขาต้องการจะใช้ชีวิตอยู่ในสวนสาธารณะหรือต้องการจะพบปะพูดคุยเพื่อจะเพียงแค่เอา อาหารบางอย่างเนี่ยไปมอบให้กับเพื่อนเนี่ยมันมีบริการหรือว่ามีทางเลือกอื่นหรือไม่หรือถ้าเขาต้องการออกกำลังกายอาจจะมีการออกแบบเรื่องราวของ Mixed Use Area หรือว่าพื้นที่ที่เป็นสวนสาธารณะระหว่างชั้น ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นตึก 50 ชั้น ก็อาจจะมี Sport Complex หรือว่าศูนย์บริการเนี่ยอยู่ในระหว่างชั้น 10 หรือว่าที่สามารถให้เกิดความถี่มากขึ้น หรือกรณีระบบการสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องไปที่โรงพยาบาลที่อยู่บนพื้นผิวด้านล่าง เพราะถ้าเราอยู่ที่คอนโดมิเนียมชั้นที่ 100 ก็อาจจะมีความจำเป็นต้อง สร้างเรื่องของสถานบริการร้านยาหรือโรงพยาบาลที่อยู่ในตึกระฟ้าชั้นสูง อันนี้ก็เป็นเรื่องของvertical service หรือการบริการในแนวดิ่ง ซึ่งชีวิตของคนในเมืองใหญ่ย่อมมีความแตกต่างจากคนในชนบท ดังนั้น สิ่งที่แกงอ่อมนำมาเล่าให้ฟังนะครับ ต้องดูว่าบริบทของคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยอยู่แบบบ้านนอกแบบแกงอ่อมอยู่ที่ร้อยเอ็ดเนี่ยเราก็จะมีชีวิตอีกแบบนึงแต่ว่าถ้าผู้สูงอายุที่อยู่ในเมือง โดยเฉพาะคนที่ย่องอยู่ในตึกระฟ้าอยู่ในศูนย์ที่แบบมีองค์กรธุรกิจหนาแน่น บางครั้งเนี่ยก็จะมีวิถีชีวิตหรือว่าที่อยู่อาศัยที่แตกต่างจากผู้คนในชนบท อันนี้ก็ต้องนำไปปรับใช้ไปพิจารณาดูนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องของอาหารการกินของผู้สูงอายุว่าเรามีเรื่องประเด็นอะไรบ้างที่จะต้องพิจารณาแล้วก็พยายามที่จะปรับเพื่อให้เกิดนวัตกรรมภายในครอบครัวแล้วก็ชุมชน เพื่อสร้างเสริมสุขภาพผู้สูงอายุให้ท่านสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ แล้วก็รับประทานอาหารได้อย่างมีความสุขครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับกำลังอยู่กับแกงอ่อมนะครับ ช่วงนี้เป็น2 ทุ่มแล้วนะครับชั่วโมงสุดท้ายที่คุณผู้ฟังอยู่กับแกงอ่อมนะครับ วันนี้ชวนคุณผู้ฟังพูดคุยถึงสาระความรู้ที่เราจะสามารถนำไปใช้กับครอบครัวกับผู้สูงอายุคุณปู่คุณย่าของเรานะครับ ซึ่งวันนี้แกงอ่อมได้พูดไปแล้วนะครับ ในเรื่องของการสังเกตกิจวัตรประจำวันของผู้สูงอายุ แล้วก็สิ่งที่เราจะสามารถนำไปทำความเข้าใจแล้วก็วางแผนเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นอาหารการกินเรื่องของการนอนหลับเรื่องของกิจกรรมงานอดิเรกที่ท่านชอบนะครับ สิ่งสำคัญเหล่านี้นำไปสู่การสร้างนวัตกรรมภายในครอบครัว นวัตกรรมหมายความว่าอะไรก็ตามแต่ครับที่มันทำให้ชีวิตดีขึ้น มันช่วยแก้ปัญหา แก้ความทุกข์แก้ pain point นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งนวัตกรรมไม่ได้เกิดจากการไปซื้อสินค้าหรือว่าใช้ของราคาแพง นวัตกรรมเกิดจากการที่เราสังเกต และเราก็ทำความเข้าอกเข้าใจ ทำความเข้าใจว่าผู้สูงอายุเขารู้สึกอย่างไร เขาต้องการอะไรที่แท้จริง ปัญหาที่เขาประสบในแต่ละชั่วโมงของชีวิตมีอะไรบ้าง อันนี้แหละครับคือนวัตกรรมสังคม Social Innovation ที่แกอ่อมอยากจะชวนคุณผู้ฟังได้คิดต่อเพื่อที่จะช่วยกันพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ทั้งผู้สูงอายุที่เป็นครอบครัวเดียวกับเรา แล้วก็ผู้สูงอายุที่อยู่ในชุมชนเดียวกับเรานะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่รายการ Real Life พยายามชวนคุณผู้ฟังนะครับ ได้พูดคุยแล้วก็คิดต่อนะครับ เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวเราด้วย แล้วก็ช่วยดูแลครอบครัวของเรานะครับ ช่วงนี้แกงอ่อมก็อยากจะชวนคุยต่อนะครับว่า บางครั้งเนี่ยเรื่องของอาหารเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าอาหารที่เรารับประทานได้ในวัยรุ่นวัยกลางคนนะครับก็เป็นอาหารที่เคี้ยวสะดวกแล้วก็ไม่เหนียวแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปแต่ผู้สูงอายุนะครับมีปัญหาเรื่องฟันฟันอาจจะไม่มีฟันแตกฟันอาจจะต้องใช้ฟันปลอมดังนั้นเรื่องของอาหารมีความสำคัญมากๆเพราะว่า ขนาดของอาหารเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายหรือว่าอาหารบางอย่างเนี่ยมันมีลักษณะที่มันหนืดมันเหนียวหรือว่ามันน้ำมันมากเกินไปมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความชอบรสชาติบางครั้งเนี่ยอาหารที่มีสุขภาพดีอาหารที่ผ่านการปรุงแต่งน้อยเนี่ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นจืดชืดเหมือนกับอาหารโรงพยาบาลสามารถทำอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอาหารจากพืชหรือว่าอาหารที่ลดเนื้อสัตว์เนี่ยทำให้มันอร่อยตกแต่งให้หน้าตาดีก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณผู้ฟังสามารถที่จะออกแบบแล้วก็ แก้ไขให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้สูงอายุได้นะครับในการที่จะสังเกตทำความเข้าใจแล้วก็พยายามออกแบบเมนูแล้วก็รูปแบบการรับประทานอาหารให้กับผู้สูงอายุให้มีชีวิตชีวาแล้วก็มีความสุข enjoy ในการทำอาหารและที่สำคัญและสามารถชวนผู้สูงอายุในการที่จะเก็บวัตถุดิบในการที่จะปลูกแล้วก็เข้าครัวปรุงอาหารทำอาหารไปด้วยกันได้แบบนี้ก็จะเจ๋งมากๆเลยครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับแกงอ่อมนะครับกับช่วงเวลาของรายการ Well Life อยู่ดีมีสุขอายุยืนนะครับ Well Life หมายถึง Wellness and Life Extension นะครับความอยู่ดีมีสุขนั้นเป็นเรื่องของสภาวะองค์รวมทั้งเรื่องของทางกายเรื่องของทางใจเรื่องของอารมณ์เรื่องของความผูกพันกับสังคมชุมชนเรื่องของจิตวิญญาณการรู้ว่าเราต้องการอะไรคุณค่าที่เรายึดถือแล้วก็เป้าประสงค์ของชีวิตพันธกิจของชีวิตนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามนะรายการ Well Life โดยเฉพาะแกงอ่อมเนี่ยก็พยายามชวนคุณผู้ฟังได้คุยบ่อยๆได้ลองคิดทบทวนบ่อยๆว่าสุขภาพดีไม่ใช่ว่าปราศจากโรคภัยไม่ใช่ว่าไม่กินยารักษาโรคก็ถือว่าสุขภาพดีอันนี้อาจจะพอได้ครับเพียงแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าถ้ามันดีกว่านี้สุขภาพองค์รวมที่ดีมากขึ้นใช้ให้เต็มศักยภาพใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับคุณค่าใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขตรงกับเป้าประสงค์ของชีวิตแบบนี้คุณผู้ฟังก็จะทำทุกอย่างที่สอดคล้องกับความต้องการของตัวเราแล้วก็ทำทุกอย่างด้วยความสบายใจกิจกรรมทุกอย่างในแต่ละวันก็จะเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญที่นำไปสู่ภาพฝันของชีวิตส่งมอบสิ่งดีๆเป็น Life Legacy เป็นการส่งมอบช่วงชีวิตหนึ่งที่มีคุณค่าตั้งแต่ต้นจนจบนะครับของชีวิตใครสักคนหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสร้างชีวิตเป็นการปูพื้นฐานของชีวิตแล้วก็เป็นการส่งมอบสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้อันนี้ก็เป็นการมองตั้งแต่ต้นจนจบเนื่องจากว่าชีวิตมนุษย์เรานะครับเราทราบเฉพาะวันเกิดแต่ว่าเราไม่ทราบวันที่เราจะสิ้น ลมหายใจหมดอายุขัยดังนั้น ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนอยู่ตำบลใดทำอะไรอยู่ก็ตามแต่การที่เรามีความสุขกับปัจจุบันเวลาณขณะนี้เราได้ทำในสิ่งที่มันสอดคล้องกับความต้องการเรามีความสุขอันนี้แหละคือสิ่งสุดยอดที่เราสามารถจะวางแผนทุกกิจกรรมทุกการงานทุกภารกิจที่เราทำเราเห็นคุณค่าและเราเห็นความเชื่อมโยงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือ DNA มันคือความชอบมันคือตัวตนของเรานะแบบนี้ก็จะถือได้ว่าเป็นการใช้ชีวิตที่มีความสุขและสอดคล้องกับเป้าประสงค์ของชีวิตครับซึ่งชีวิตของผู้สูงอายุในแต่ละคนเนี่ยย่อมมีเป้าประสงค์ที่แตกต่างกันแล้วก็การออกแบบกิจวัตรในแต่ละวันเนี่ย คุณผู้ฟังที่เป็นลูกหลานที่ต้องดูแลผู้สูงอายุก็อยากจะให้คุยกันแล้วก็วางแผนไปด้วยกันเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อครับว่าเราจะทำยังไงดีถึงจะวางแผนกิจวัตรหรือเราต้องมีตัวช่วยได้แก่หน่วยงานหรือว่าบุคคลใดบ้างช่วงหน้ากลับมาพบกับแกงอ่อมกันต่อครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับแกงอ่อมนะครับกับช่วงเวลาของรายการ Well Life โค้งสุดท้ายแล้วครับรายการ Well Life ของเรานะครับ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้ชวนคุณผู้ฟังพูดถึงการเตรียมตัว ในการดูแลผู้สูงอายุซึ่งอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าปู่ย่าตายายของเรานะครับวันนี้พูดคุยถึงการสังเกตวิถีชีวิตประจำวันเราพูดถึงเรื่องของการนอนหลับเรื่องของอาหารการกินเรื่องของกิจวัตรที่ท่านชอบแล้วก็การออกแบบประสบการณ์ที่มันสามารถสร้างนวัตกรรมสังคมนวัตกรรมในครอบครัวซึ่งต้องเริ่มจากการสังเกตแล้วก็ทำความเข้าอกเข้าใจแล้วก็ดูว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคเนี่ยเราจะมีทางเลือกอะไรบ้างแน่นอนครับเวลาที่เราเจอทางเลือกเนี่ยเราอาจจะจำเป็นต้องพูดคุยต้องมีการปรับต้องมีการแก้ไขแล้วก็ทดสอบกับกิจวัตรประจำวันผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนั่นหมายความว่าเวลาคุณผู้ฟังจำเป็นที่จะต้องนั่งคุยสังเกตหรือว่าใช้เครื่องมืออื่นๆเนี่ยต้องประกอบการตัดสินใจด้วยยกตัวอย่างเช่นถ้าเผื่อท่านอายุเยอะแล้วแล้วท่านต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิ่งหนึ่งที่จำเป็นที่จะต้องมีการสังเกตแล้วก็ต้องรวบรวมข้อมูลคือการประสานรายการยาแล้วก็เวชภัณฑ์ต่างๆที่ท่านใช้นะครับพวกผลิตภัณฑ์สุขภาพก็จำเป็นที่จะต้องมีการประสานรายการหมายความว่า ถ้าท่านมีโรคประจำตัวที่ต้องไปรักษาโรงพยาบาล คุณผู้ฟังอาจจะต้องไปดูรายการยาที่ต้องทานเป็นประจำว่ามีกี่ตัวแต่ละตัวมี ข้อบ่งใช้มีข้อพึงระวังมีข้ออาการข้างเคียงหรือว่าสิ่งอะไรบ้างที่จำเป็นที่จะต้องมีการกำกับดูแลช่วยเหลือท่านนะครับวิธีการใช้ถูกต้องหรือไม่การพ่นยาโรคหอบหืดทำได้ไหมหรือว่ายามาเล็ดลอดหรือบางครั้งเนี่ยท่านกินยาไม่ตรงเวลาหรือว่ายาก่อนอาหารก็ลืมกินแล้วก็ไปกินพร้อมกับอาหารซึ่งบางครั้งเนี่ยการกินยาก่อนอาหารพร้อมๆกับอาหารเนี่ยอาจจะทำให้ประสิทธิภาพของการรักษาโรคเนี่ยมันไม่ดีเป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เราจะต้องสังเกตเรื่องของการใช้หยูกใช้ยาแล้วก็การนัดหมายกับคุณหมอว่าถ้าครบกำหนดนัดหมายกับคุณหมอก็ต้องไปที่โรงพยาบาลไปที่คลินิกนะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องของการประสานรายการผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ท่านใช้หมายความว่าท่านอาจจะไม่ได้ใช้อย่างเดียวผู้สูงอายุที่ชนบทบางคนก็ต้องซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซื้อยาน้ำสมุนไพรอะไรเยอะแยะเราจำเป็นที่จะต้องทราบรายการมาตรฐาน ขออภัยครับรายการผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ท่านใช้ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมวิตามิน น้ำอะไรก็ตามแต่หรือแม้กระทั่งเรื่องของเครื่องสำอางเรื่องของยาอมยาหม่องยาดมอะไรก็ตามแต่ครับเราจำเป็นที่จะต้องมีการสังเกตแล้วก็บันทึกนะฮะว่าท่านใช้อะไรบ้างอะไรที่เป็นข้อกังวลอะไรที่เรายังไม่เข้าใจเราอาจจะต้องไปปรึกษาการปรึกษาเนี่ยอาจจะปรึกษาคุณหมอประจำตัวปรึกษา เภสัชกรที่ร้านยาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่เป็นผู้ประกอบวิชาชีพต่างๆหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องปรึกษากับผู้ที่ดูแลเรื่องศูนย์อภิบาลผู้สูงอายุหรือถ้าจะปรึกษาแกงอ่อมก็ยินดีครับแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับเพราะว่าแกงอ่อมเนี่ยก็ต้องดูแลคุณแม่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ทำงานทางด้านเรื่องของ wellness แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยออกแบบหลักสูตรต่างๆสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็มีกระบวนการต่างๆที่อาจจะพอให้คำแนะนำหรือว่าช่วยคิดได้นะครับว่าจะทำยังไงดีเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องการอยากจะมาถ่ายทอดพูดคุยกับคุณผู้ฟังในเชิงของ wellness นั้นอยากจะให้คุณผู้ฟังมองในองค์รวมว่าการดูแลสมาชิกครอบครัวจำเป็นที่จะต้องมองในองค์รวมดูแลสมาชิกทุกคนแล้วก็ดูแลทุกช่วงวัยแล้วก็ในทุกมิติตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้าหลับนอนเราจำเป็นที่จะต้องมาวิเคราะห์อย่างจริงจังถึงกิจวัตรประจำวันของสมาชิกทุกคนในบ้านถ้าเรามีลูกเล็กเด็กแดงมีหญิงตั้งครรภ์มีผู้สูงอายุมีผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าคนพิการสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราอาจจะต้องมาประมวลแล้วก็มาประสานรายการทุกอย่างว่าในแต่ละคนมีความจำเป็นมีความต้องการอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รายการ Well Life ในช่วงเวลาของแกงอ่อมนะครับอยากจะส่งมอบความปรารถนาดีแล้วก็อยากจะชวนคุณผู้ฟังทุกคนนะครับไม่ว่าจะอายุรุ่นราวคราวใดก็ตามแต่เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราอาจจะต้องวางแผนเรื่องของ Wellness ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับวันนี้รายการ Wellness ของดีเจแกงอ่อมนะครับต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกับรายการ Well Life ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มสำหรับวันนี้แกงอ่อมต้องลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่านครับ